สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวนมารีค่ะ วันนี้มานั่งหน้าเป็นแหลน <laughs> วันนี้มานั่งหน้าเป็นแหลนอีก <laughs> นะคะ วันนี้มานั่งหน้าเป็นแหลนแล้วก็วันนี้มาจะมาอธิบาย ก่อนแล้วค่อย ค่อยจำหน่ายแล้วกันนะคะ อธิบายเรื่องภูซีรีส์นะคะภูซีรีส์ ก็ ก็หลายคลิปแล้วเราก็อธิบายอยู่ แต่ คลิปนี้เราก็อธิบายเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะ ถามว่าคุณมารี ภูซีรีส์เลี้ยงยากไหมไม่ยากนะคะ ว่าแต่เราปรุงดินได้นะคะปรุงดินได้เลี้ยงไม่ยากเลยนะคะปรุงดินได้เลี้ยงไม่ยากเลยอย่างเช่น นะคะ ใบใหม่นี่สวยมากนะคะ อันนี้กระถางนี้มี กระถางนี้นะคะเลี้ยงไม่ยากเลี้ยงไม่ยากเลยก็คือ ใส่ปุ๋ยออสโมโคสไว้อย่างเดียวนะคะแล้วตัวแมลงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยชอบนะคะ ไม่ไม่ชอบกินภูซีรีส์ตัวเนี้ยนะคะ นานมากกว่าจะแบบเห็นหนอนแคะอะไรเงี้ยไม่มีนะคะเห็นหนอนแคะอะไรเงี้ยไม่มีนะคะอย่างกระถางนี่นะคะ อย่างเงี้ย เราปรุงดินใส่มีมีถ่านถ่านนำนะคะถ่านถ่านถ่านหุงข้าวเรานี่แหละละถ่านต้มแกงเราเนี่ยค่ะ นะคะแล้วก็เห็นภูเขาไฟแล้วก็เพอร์ไลท์แล้วก็มะพร้าวสับเปอร์เซ็นต์เดียว นะคะเปอร์เซ็นต์เดียวแล้วปุ๋ยเราคุณมารีปุ๋ยปุ๋ยมารีใส่ออสโมโคสไว้อย่างเดียวไม่ทำอะไรเลย แล้วก็รดน้ำก็ถูกมั่งไม่ถูกมั่งนะคะเพราะว่าเพราะว่าใบเขาเนี่ยคุมคุมกระถางนะคะ คุมกระถางแล้วทีนี้ก็ น้ำจะไม่ค่อยถูกโคนกระถาง นะคะ เนี่ยต้นนี้เป็นกระถางไม้แปดนิ้วนะคะกระถางนี้นะคะ ขายอยู่ที่ พันแปดร้อยนะคะมีสองยอดนะคะต้นกระถางเนี้ยอันนี้หนึ่งยอดนะคะหนึ่งยอด สองยอดสังเกตดูที่ยอดใบล่าสุดนะคะ นะคะแต่ก็คงไม่นานถ้าใบนี้แก่ถ้าไม่มีพี่น้องท่านไหนรับไปมาเลยก็จะหั่นยกยอดนะคะถามว่าไม่มียกยอดหรือคนมารีนะคะ มีนะคะยกยอดมีนะคะ อ่ามีเดี๋ยวเดี๋ยวเราเรานำเสนอ <laughs> นะคะวางภูซีรีส์ตัวนี้ก่อนนะคะอันนี้เป็นพันแปดร้อยไม่รวมส่งนะคะ ขอค่าส่งที่หนึ่งร้อยนะคะเพราะว่าเขาสูงนิดนึง อ่านะคะบีโกเนียนะคะ มีใครเคยเลี้ยงไหมบีโกเนีย แต่ทีนี้มารีเลี้ยงตัวนี้มันโอเคโอเคก็คือว่าเราเหมือนเรารู้ใจ นะคะเหมือนเรารู้ใจเขาว่าเราจะต้องเลี้ยงยังไงนะคะ ตัวเนี้ยนะคะ มารี มารีเลี้ยงตัวนี้นะคะมารีเลี้ยงตัวนี้ได้นะคะก็คือไม่งอแงนะคะไม่งอแงก็คือตอนที่เราปักชำอ่ะปักชำเราปักชำเราแช่น้ำไว้เลยจนกว่ารากจะเดินนะคะ แล้วทีนี้ มารีก็เลยไปซื้อสายพันธุ์ใหม่ๆมานะคะ วันที่ วันที่เราเปลี่ยนกระถาง แล้วก็จับแช่น้ำไว้ ข้ามคืนแล้วเราก็ยกขึ้นมาเขาก็ยังเด้งอยู่เหมือนเดิมแล้วกระถางใหญ่นี้เราก็ซื้อมาแล้วก็ มาเปลี่ยนดินปรุงแต่งของเราเนาะนะคะ ปรุงแต่งของเราว่า เขาจะรอดไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทีนี้ กับ กับตรงกันข้ามเลยนะคะตรงกันข้ามเลยว่า ใบเด้งเลย นะคะ เอาละได้การละ <laughs> สวยเวอร์วังขนาดเนี้ยนะคะได้การละสั่งละค่ะ <laughs> สั่งละค่ะนะคะทั้งหมดมาหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก ประมาณประมาณยี่สิบกระถางได้นะคะรวมทั้งไซส์ใหญ่นี้นะคะไซส์ใหญ่นี้มารีเอามาอย่างละต้นนะคะไม่ได้เอามาเป็นจำนวนนะคะแต่อยากอวดเฉยๆ <laughs> แต่ถ้าท่านมีท่านไหนใจถึงมารีก็ปล่อยนะคะ กระถางนี้อยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบไม่รวมส่งนะคะกระถางแปดนิ้วนะคะสี่ร้อยเก้าสิบแต่แต่ถ้าปล่อยไปแล้วเสียดายนะ <laughs> ถามว่าคุณมารีเลี้ยงยังไงนะตามที่เลี้ยงตัวนี้มา ตามที่เลี้ยงตัวนี้มาประมาณ ปีกว่าแล้วนะคะปีกว่าตัวนี้มารีก็ตัดชำ นะคะกระถางนี้มีสองยอดนะคะอยู่ที่ แปดสิบบาทนะคะมีสองยอด นะคะตัวนี้นะคะ ก็คือเห็นตัวนี้เราได้ได้ผลเราเราก็เลยอยากเลี้ยงนะคะอยากเลี้ยงนะคะ แล้วก็ วันนี้จะมาปล่อยแค่สี่สีนะคะ สี่สีนะคะอยู่ที่ร้อยแปดสิบบาทนะคะ ก็กระถางหนึ่งก็มีสองยอด นะคะ สองยอดไหมสามยอดมั้ง อุ้ยไม่ใช่ นะคะหนึ่งยอด สามยอดค่ะ นะคะอย่างนี้เลยนะคะ บีโกเนียนะคะเขาจะมีหลายสายพันธุ์หลายสีพูดง่ายๆเนาะหลายสีแต่จะสีไหนมั่งเราก็ไม่รู้เนาะเราก็ไม่ได้ค่อยรู้ชื่อเขา นะคะแล้วก็อันนี้มีกี่กี่ยอด สามยอดเหมือนกันสองยอด สองยอดนะคะสองยอด นะคะราคาเดียวกันค่ะ นะคะไม่รวมส่งนะคะ นะคะอันนี้ที่กาบมะพร้าวใหม่ๆนี่มารีเอามาเปลี่ยนกระถางนะคะเพราะว่ามารีพร้อมให้เขาโตนะคะไม่มีพี่น้องรับเรามารีก็จะเลี้ยงเลี้ยงเสร็จแล้วทีนี้ก็จะจะก็จะจับ ชำ แล้วก็ราคาก็จะได้โหลดลงสูง อย่างเช่นตัวนี้เราเราเราชำมาชุดนี้ชุดแรก แล้วเราก็ปล่อยแค่แปดสิบบาทนะคะแปดสิบบาทนะคะ ต่อไปก็คืออนาคตข้างหน้าก็คือกระถางที่พวกพวกพวกเนี้ยนะคะ พวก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 สายพันธุ์เนี้ยนะคะ ถ้าถ้าไม่มีพี่น้องรับเราก็จะ ไว้ขยายพันธุ์ค่ะ แล้วก็สีที่สามนะคะ สีที่สามเนี่ยสวยมาก ชอบสี ไม่รู้ว่าถูกหรือแพงแดงไว้ก่อนนะคะ <laughs> ถูกหรือแพงแดงไว้ก่อนนะคะ ถูกหรือแพงแดงไว้ก่อนแบบนี้เลยนะคะ อย่างนี้เลย อันนี้น่าจะหลายยอดอยู่ไหม นะคะ สามเหมือนกันค่ะ สามเหมือนกันนะคะ วันนี้มารีแบ่งแค่สี่สีนะคะ แต่ต้นใหญ่เมื่อกี้ที่กระถางแปดนิ้วที่ที่ที่ยกเมื่อกี้นี่ก็คือปล่อยนะคะ แต่ถ้าถ้ามีท่านไหนรับนะคะ แต่มารีก็คงจะไปหาซื้อยากนะว่าไปเลือกเองกับมือที่สวน นะคะ นะคะ สีเหลืองนะคะ นี่เหลืองเหลืองเหลืองแจมน้ำตาลนะคะ นะคะ อันนี้น่าจะอยู่น่าจะสามเหมือนกันนะคะ เพราะน่าจะเสียบสเต็ปเดียวกันนะคะ นะคะ สวยนะคะ ราคาเดียวกันนะคะ จ้า แล้วก็มีอีกสีหนึ่งนะคะ สวยกระถางใหญ่ นะคะ สีหนึ่งกระถางใหญ่ มีอะไรสวยๆรีบอวดไม่ได้ <laughs> ต้องรีบอวด <laughs> นะคะ นี่เลยนะคะ สวย ปล่อยไหมคุณมารีก็ปล่อยอยู่นะ กระถางนี้เอาไป หกร้อยเก้าสิบนะคะ แต่ทีนี้ว่าถ้ามีพี่น้องรับไปมารีไม่รู้จะไปหาสายพันธุ์ที่ไหน ต้องไปใหม่อ่ะ นะคะ ไกลมากอะนะคะ แถวอยุธยาหนูนะ <laughs> มารีไปมาไป ไปบ้านพี่สาวมาไปขึ้นบ้านใหม่นะคะ ก็เลย ให้พี่เขาพาไปเที่ยวนะคะ แถวตลาดนะคะ จ้ะก็เลยไปเจอสิ่งนี้แหละก็ได้มานะคะ สิ่งนี้ก็ได้มา อ่าคริสตาลินัมนะคะคริสตาลินัมมารีก็มีเหมือนเดิมเดี๋ยวมารีจะอวดต้นนี้นะคะ ต้นนี้ไซส์นี้พันสองนะคะ ยอดใหม่ ยอดใหม่สวยสวยสีแดง แดง แดงเหมือนสีเสื้อแม่ค้าเลย นะคะ ไซส์นี้ที่พันสองมารีก็จะเอาไว้ยกยอดอะค่ะ ไม่มีท่านไหนรับมารีก็จะเอาไว้ยกยอดทำจำนวน นะคะ คือเราไม่ได้ขายไม้ไฮบริดอย่างเดียว ไม้ไฮบริดอย่างเดียวก็โตไม่ทันนะคะ โตไม่ทัน แต่มินิมินิถูกๆนะคะร้อยสี่สิบบาทนะคะ อย่างนี้เดี๋ยวมารีก็ถ้าไม่มีท่านไหนรับไซส์นี้มารีก็จะจับหั่น เดี๋ยวใบนี้แก่มาหักแน่นอน <laughs> เก่งใหญ่แล้วนะอะไรอย่างนี้นะ <laughs> นะคะไซส์นี้เป็นไม้เมล็ดนะคะ ร้อยสี่สิบบาทไม่รวมส่งนะคะ นะคะเป็นไม้เมล็ดที่สวนนะคะ นะคะ ส่วนไม้มาส่วนมากไม้โตๆไซส์อย่างเงี้ยส่วนมากจะเป็นไม้จับหัน นะคะไม้เมล็ดจะโตช้าอยู่นะคะ อย่างต้นนี้ก็กระดูกชัดเจนนะคะ ต้นที่สองนะคะ กระดูกชัดเจนแต่เล็ก ถ้าโตมาไม่ต้องพูดถึงแล้วถ้าคนชอบลายกระดูกนะคะอย่างมารีชอบลายกระดูกนะคะบางคนก็ชอบลายแบบด้านๆปื้นๆอะไรเงี้ยก็มีอยู่ประมาณเนี้ยนะคะต้นเนี้ย ชอบลายแบบไม่ค่อยเด่นชัดลายแบบปื้นๆหน้าด้านๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างเงี้ย นะคะเป็นไม้เมล็ดเขาก็จะมีหลากหลายหน้าออกมาให้เราเห็นนะคะเป็นหลายหน้าออกมาให้เราเห็นนะคะ จ้ะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ อ่า ชฎานางหรือว่า แอนโทเรียมนี่แหละหน้าวัวเหมือนเดิมเหมือนกันนะคะ ตีนไดโนเสาร์หรือว่าชฎานางนะคะต้นใหญ่นะคะต้นใหญ่ต้นใหญ่ต้นนี้มารียังไม่ได้ยกยอดนะคะ ต้นนี้ยังไม่ได้ยกยอดนะคะ นะคะ ต้นนี้เอาไป ไม้ไซส์ใหญ่นะคะ ใบเดียวเขาก็ขายกันแล้วห้าหกร้อยแล้วนะคะ นะคะอันนี้มีอยู่ ห้าใบ นะคะใบใหม่ก็คือตัวยอดนี้นะคะ อันนี้ล่างนี้แหละล่างฉีกสวยๆยิ่งโตยิ่งฉีกสวยนะคะยิ่งโตยิ่งฉีกสวยนะคะอ่าตัวนี้เอาไปอยู่ที่พันแปดนะคะ นะคะ นะคะ นี่ราคาเดียวกันนะคะแต่ตัวนี้ยังพร้อมไม่ไม่พร้อมยกยอดเท่าไหร่ดีเพราะว่าเพิ่งยกไป นานแล้วก็ก็ขึ้นโคนแล้วนะคะ นะคะแต่ทีนี้ว่าไม่มีมินิหรือคุณมารีมีนะคะ มีอยู่แค่สองกระถางทั้งสวนเลยมารีทำเองนะคะ เป็นไม้ยกยอดที่ยกยอดตอนนี้ไปนะคะ ตอแรกกระถางแรกเนี่ยค่ะนะคะ ตอแรกกระถางแรกยกไปเขาขายกันอยู่ใบเดียวเขาขายห้าร้อยกว่าเลยนะคะแต่มารีขายสองใบนะคะต่อมาเลอะเลย นะคะ มารีขายสองใบนะคะห้าร้อยเก้าสิบนะคะ เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายเหมือนพูซีรีส์แต่โตช้านะคะให้ใบช้า แล้ววางข้อกว่าจะมาก็เกือบสามเดือนนะคะ นะคะ ห้าร้อยเก้าสิบไม่รวมส่งนะคะค่ะ ตีนไดโนเสาร์นะคะมีสองกระถางนะคะ กระถางนี้ใบที่สามมาแล้วนะคะราคาเดียวกันเลยนะคะ ราคาเดียวกันเลยนะคะ เป็นไม้ที่สวนทำเองนะคะ นะคะแล้วก็เป็นไม้ไซส์ใหญ่ต้นนั้นก็คือให้ชมแล้วนะคะก็คือ พูซีรีส์พูซีรีส์ยังไม่ได้ให้ชมเลยไม้วางข้อนะคะอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบ ถูกสุดเลย <laughs> นะคะ อ่ะ นะคะ วางข้อใบมาเลอะเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ยอดมาแล้วนะคะ กระถางที่หนึ่งนะคะ มีแค่นี้เลยนะคะ ทั้งหมดมีสามกระถางนะคะ สองร้อยเก้าสิบไม่รวมส่งนะคะ สองร้อยเก้าสิบไม่รวมส่งนะคะอ่ะ แล้วก็อ่า กระถางที่สองนะคะ มีตำหนิใบเก่าตรงนี้นะคะนะคะนี่ใบมาแล้วนะคะ ราคาเดียวกันเลยนะคะ นี่มารีวางข้อไว้นะคะ กว่าจะมาเดือนกว่านะคะ ไม่ไม่ได้มาง่าย ๆนะคะ เดือนกว่าเกือบสองเดือนเนี่ยนะคะ กว่าจะได้ขาย นะคะ กระถางนี้มีป้ายปัก อ่ามีป้ายปัก ลูกสาวลูกสาว คงจะลงโพสต์ไปนะคะ ฝากติดตามลูกสาวได้นะคะ วารีรักษ์นะคะ อ่าใน ในกลุ่มต้นไม้ไอเดียก็มีนะคะ ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เข้าไปกดรับได้นะคะ บางทีเขาก็มีขายถูกกว่าแม่นะเขาแอบขาย ไป เอฟ ได้เลย <laughs> นะคะ มีสามกระถางนะคะนะคะ แล้วก็ ประกายดาว นะคะ มาว่าด้วยเรื่องประกายดาว มาจะมีไม้ยอดไม้ไม้ยอดเซตนี้นะคะ ไม้ยอดไม้แม่เซตนี้เลยนะคะ เซตนี้อ่ามารีเลือกให้ที่แบบ ลายเวอร์วังเลยนะคะร้อยแปดสิบนะคะ ลายเวอร์วังอะไรเงี้ยนะคะ อยู่ที่ร้อยแปดสิบบาทนะคะ ลายเวอร์วัง นะคะ แล้วก็ อันนี้ขอเป็นสามร้อยห้าสิบ นะคะ พร้อมจะเป็นไม้กลาย นะคะ พร้อมจะเป็นไม้กลายนะคะ เป็น ยอดของที่กระถางเมื่อกี้เลยนะคะ ไม้ยอด ไม้แม่เลยอะก็ว่าได้เนาะ ไม้ยอด ลำแม่ นะคะ สามร้อยห้าสิบนะคะ ลายสวยๆนะคะ คือท่านไหนเอาไปตั้งแม่นะคะ นะคะ ตั้งแม่แล้วอยากได้ไม้กลายไซส์ใหญ่ๆ ตัวนี้เลยนะคะ ไปเลี้ยงเลยนะคะ ไม้กลายไซส์ใหญ่ๆนะคะ ไม้กลายถ้าเป็นไม้กลายที่เราเลี้ยงไม้ข้อ ก็จะเขาก็จะเลื้อยขึ้นเป็นลำข้อไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่โตไม่โตแบบนี้นะคะ ไม่โตแบบนี้ถ้าไม้กลายนะคะ อันนี้ประกายดาวเฉยๆนะคะ แต่ทีนี้ว่าอยากได้อยากได้กลายให้ไปเลี้ยงไม้ยอดตัวนี้เอาเลย เพราะว่าเขาเขาด่างเวอร์วังมาให้เราแล้ว เดี๋ยวเขาก็กลายนะคะ กลายชมพูด้วยนะคะ อันนี้ก็คือประสบเหตุแต่แต่เจ้าของกับเจ้าของเนาะก็เลยก็เลยพูดถูกนั่นแหละนะคะ อย่างต้นนี้นะคะ ต้นที่สองนะคะ ต้นนี้เนี่ย ชมพูเริ่มมาแล้วนะคะ ถามว่ากลายมีโอกาสกลายแบบนี้ไหม กลายแบบนี้ มีโอกาสกลายแบบนี้นะคะ แต่อันนี้เป็นไม้ที่เรา ซื้อไม้วางข้อมา แล้วเขาก็จะแคะอยู่อย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเราเลี้ยงอย่างเงี้ยลุ้นเอาเนี่ยไม่นานนะคะ ก็ได้ไม้กลาย ไม้กลายลายแบบนี้นะคะนะคะ เข้าใจเนาะเข้าใจมารีเนาะ <laughs> นะคะ เข้าใจมารีเนาะอันนี้มารีไม่ได้ฝอยนะคะ คือประสบการณ์ที่เรามีนะคะ ตอนนี้ไม้ไม้ไม้ยอดกลายแบบเนี้ยอยู่ในกระถางยังไม่ได้หั่นยอดนั้นอะนะคะ เพราะว่ามารีก็จะรอต้นต้นนั้นแหละ ให้กลายให้ได้ได้หลายใบก่อนมารีถึงจะจะยกออกมานะคะ เพราะว่าตอนนี้เพิ่งได้สามใบ นะคะ ไม้ไม้ยอดเขาอะนะคะ ไม้ยอดแบบแบบเนี้ยนะคะ มารีตอนนี้อยู่ในกระถางใหญ่นะคะ ได้สามใบละ เดี๋ยวให้ได้สักสี่ห้าใบก่อนนะคะ เพราะจะได้ข้อเขาด้วยนะคะ ได้ข้อกลายที่แบบ ลูกออกมาแบบสมบูรณ์นะคะ แต่อันนี้ละอันนี้ที่เรา หั่นข้อหั่นข้อของต้นนี้นะคะ ไม้เขาก็เลยออกมาเป็นไซส์เล็กนะคะ ไม้เขาก็เลยออกมาเป็นไซส์เล็กแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆกว่าจะได้ข้อก็นานนะคะสองสามปีนะคะ อย่างเงี้ยนะคะ เอาไปที่ร้อยเก้าสิบนะคะ นะคะ อย่างเงี้ย แต่ก็จะให้โตเหมือนประกายดาวไม้ยอดเมื่อกี้อ่ะไม่โตนะคะ ก็จะเล็กๆอย่างเงี้ยแล้วก็จะจะเล็กๆไปเรื่อยๆแล้วทีนี้พอเราหั่นข้อข้อเล็กก็จะเป็นต้นเล็กอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณเนี้ยนะคะ ก็อยากได้ต้นไหนก็ทักเข้ามานะคะ มีก้ามกุ้งด้วยนะ มีก้ามกุ้งอยู่ต้นหนึ่ง นะคะ มีก้ามกุ้งต้นหนึ่งแล้วมีอะไรอีกไหม นะคะ วันนี้นานไปไหมมารีอ้าวไม่มีอันนี้ ผักหวาน ผักหวานบ้านด่าง มามารีเสียบเสียบไว้ก็คือ นะคะ สองตอนะคะสองตอนี่เอาไป ร้อยห้าสิบ นะคะ <laughs> อย่าถามนะว่าแม่มาเท่าไหร่อย่าถาม <laughs> นะคะ ก็ ทำจำนวนได้ก็ขายในราคานี้ค่ะนะคะ ไม่ไม่ไม่ต้องไปแพงมากเดี๋ยวพี่น้องไม่มีกำลังซื้อนะคะ มารีก็ ขายไปได้เรื่อยพอได้ค่าปลาทู <laughs> นะคะ <laughs> พอได้ค่าปลาทู แองกัสสเตตัมแม่ขามีอยู่กระถางหนึ่ง นางออกมาให้เราสีทองทอง นะคะ ใบนี้ก็มาด่างใบล่าสุดนะคะ ด่าง แล้วก็นี่ทองทองนะคะ แองกัสเตตัมนี่เป็นไม้ยอดนะคะ เอาไปร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็ ก้ามกุ้งนะคะ ก้ามกุ้งต้นนี้ คือเวอร์วังมากเป็นล็อบเตอร์แล้วนะคะ เวอร์วังมากอันนี้มีใบไหม้นะเพราะว่าเขาด่างจัดตรงนี้นะคะ ด่างจัดตรงนี้นะคะ ก็ไหม้ไป ถ้าเป็นไม้ที่ไม่เลี้ยงในห้อง อี วี เอฟ เนาะเลี้ยงห้องควบคุมอุณหภูมิโอกาสก็จะเป็นแบบนี้นะคะที่เขาเลี้ยงอุณหภูมิเขาก็ต้องการเก็บใบประมาณนี้ฟอร์มจะได้สวยๆถ้าเราเอาไปเลี้ยงแล้วจะลำบากนะคะ นะคะอันนี้ของมารีนี่คือ open เลยค่ะนะคะ อันนี้เอาไป สี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ นะคะไม้ยอดนะคะไม่ใช่ไม้วางข้อนะคะ นะคะ อ่ะ ดูความงามมีกระถางเดียวนะคะ อ่ามีกระถางเดียวแล้วก็จะมีพาวมณี black face หน้ากลมนะคะใบกลมนะคะ ไม้ยอดเหมือนกันนะคะ ไม้ยอดเหมือนกันนะคะ นี่เลยอ่ะ open open นะคะ open นี่นี่ open <laughs> เลี้ยงแบบ open open นะ <laughs> นะคะ พาวมณีกระถางนี้นะคะ สามร้อยเก้าสิบนะคะ ยาวอย่างนี้เลยนะคะกระถางหกนิ้วนะคะอย่างนี้นะ นะคะใบกลมพาวมณี black face ใบกลมนะคะ ใบเรียวตอนนี้ไม่มีนะคะ อันนี้ก็มีอยู่กระถางเดียวนี่แหละค่ะนะคะอยากขายไปซื้อปลาทู <laughs> นะคะ แล้วก็มีอวดนะคะมีอวดอ่ะจะซื้อก็ได้อ่ะจะปล่อย หกร้อยห้าสิบ หูกระต่ายแต่ไม่ทราบว่าเป็นประเภทไม้ไหนแต่ที่ตามมารีชำแหละออกแล้วชำแหละออกแล้วไม่ใช่ชำแหละอะไรนะคะคือเขามากระถาง กระถางหกนิ้วมารีก็เลยมาใส่แปดนิ้วอาทิตย์กว่าแล้วนะคะนะคะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ แล้วก็มีไม้ไซส์ใหญ่มาดูคู่กันนะคะ อันนี้ก็พี่น้องท่านไหนสนใจก็ เอาไปได้เลยนะคะเขาด่างโดยกำเนิดนะคะไม่มีลุ้น ตามที่ถาม ผู้รู้มา <laughs> นะคะอันนี้กระถางใหญ่ กระถางใหญ่นี่เอาไปพันสองนะคะ นะคะ ส่งลำบากอยู่เหมือนกัน อยู่ในกระถางสิบนิ้วนะคะ ขายหมดทุกต้นนะคะขายหมดทุกต้น ขายหมดทุกต้นถ้าพี่น้องซื้อ <laughs> ดัก นะคะขอวางเอ หนักนะ โอเคค่ะ วันนี้มารีแบบมาเร็วๆแบบมาไม่เร็วนะเมื่อกี้ก็นานแล้วนะคะ ก็ ก็ท่านไหนอยากได้อะไรก็ทักเข้ามาไม่มีปลายทางมารีไม่ไปไม่มีปลายทางนะคะมารีอยู่สระแก้วอยู่จังหวัดสระแก้วนะคะอยู่จังหวัดสระแก้วนะคะ จังหวัดสระแก้วโอ้ นี่มันขวนได้ไหม หน้าเสียหมดเลย นะคะเจ้าเจ้ายักษ์ เป็นหน้าวัวเหมือนกันดิเกลนะคะอวดทุกคลิป ถูกใจ <laughs> นะคะเราเลี้ยงเราเราเลี้ยงเขาได้ อยู่รอดก็ดีใจเป็นไม้ที่เราชอบในใจเป็นไม้ที่ในใจนะคะว่าเมื่อไหร่เราจะเอื้อมถึงหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็พอได้เอื้อมถึงแล้วเราเลี้ยงก็เขาไม่งอแงเราก็ดีใจนะคะก็ดีใจประมาณนั้นแหละก็ ก็ที่ขายขายไปก็จะประมาณนี้ค่ะอยากได้ไม้ในใจก็จะไปเอฟมา อย่างเช่นต้นนี้ก็เอฟมาหลายตังค์นะคะ <laughs> แต่มีไม้บางข้ออยู่แต่ยังข้อยังไม่ยอดยังไม่มานะคะถ้ามีมาเดี๋ยวจะเอามาอวดถ้ามีแบบว่างอกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวจะเอามาอวดแล้วก็เอามาขายให้พี่น้องราคาไม่แรงแต่มารีซื้อมาแรงนะคะ ซื้อมามาแรงเพราะมารียกยอดแล้วนะคะ ก็ตามนั้นนะคะก็ชื่นชมที่ชื่นชมตัวเราเองเนาะว่า เออเราก็ปลูกได้นะอะไรเงี้ยแต่ส่วนมากที่มองเห็นเขาจะเลี้ยงในห้อง อี วี เอฟ นะคะห้องควบคุมอุณหภูมินะคะ ประมาณนั้นแต่เราก็ไม่ได้สวยเหมือนเขานะคะเพราะว่าใบก็มีตำหนินะคะแต่เราเลี้ยงเขารอดก็โอเคแล้วเพราะว่าเป็นไม้ในใจที่เราอยากได้นานๆตั้งนานมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะมาเล่าสู่กันฟังเนาะจ้ะประมาณนั้นแล้วบางต้นก็มีเยอะค่ะไม้ในใจมีเยอะในสวนเนี่ยนะคะแทบจะมีในใจทุกแทบทุกต้น <laughs> นะคะอย่างเช่นเนี้ยค่ะเพิ่งไปถอยมาเนี่ยไม้ในใจเห็นสีสวยเอ๊ะเราจะเลี้ยงได้ไหมนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเห็นนานแล้วก็เราจะเลี้ยงเขาได้ไหมนะก็ส่องอยู่นั่นแหละเขาเห็นเขาขายกันเนาะแล้วทีนี้พอมาขายตัวนี้ลองลองทำตัวนี้ดูนะคะ เออก็โอเคนะเราเลี้ยงได้ก็ก็ไปสอยมาเลยนะคะประมาณนั้นนะคะมารีสระแก้วอยู่จังหวัดสระแก้ววันนี้พอแค่นี้นะคะเดี๋ยวมาฝอยให้ฟังใหม่นะคะก็พยายามจะลงเรื่อยๆนั่นแหละนะคะบางทีก็มีนอย <laughs> ราคาต้นไม้ถูกแล้วเราเลี้ยงกว่าจะโตอะไรอย่างเงี้ยน้อยในใจนะคะไม่ได้น้อยลูกค้านะคะ <sighs> จะลงขายดีไหมนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณอย่างสูงที่รับเข้ามาทุกๆท่านนะคะรับเข้ามาทุกๆท่านเลยมารีขอบพระคุณอย่างสูงอย่างยิ่งนะคะประมาณนั้นมารีพูดผิดพูดถูกต้องขออภัยหรือว่าคำไหนพูดจาไม่ไพเราะอะไรอย่างเงี้ยไม่ถูกใจอย่างเงี้ยต้องขอประทานอภัยด้วยขอประทานอภัยแล้วก็ ไว้ณตรงนี้เลยนะคะว่า สอนได้บอกได้นะคะ ติติงเข้ามาได้ คุณมารีพูดไม่เป็นอย่างนี้เลย ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะจ้ะมารีสระแก้วอยู่จังหวัดสระแก้วอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ก็มาเล็กๆน้อยๆนะคะพอได้ค่าปลาทูนะพี่น้องนะ bye bye เจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่มีปลายทางนะคะจ้าสวัสดีค่ะ bye bye <laughs>